ครับวันนี้จะมา unbox สั้นๆนะครับ จากร้าน Valor Tactical นะครับ มีวัสดุ ส่งมานะครับ สั่งไปวันเดียว2 วันดิแป๊บเดียวมาส่งเลยนะครับ ก็ส่งไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน ก็ไปรับของมาขากลับจากทำงานนะครับผม ก็จะมาแกะดู เป็น SOG นะครับ SOG ใช่แหละ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ห่อ bubble มาหนามาก เรียกว่าหนามาก จะส่งไว้ด้วยนะครับ แล้วร้านนี้ ต้องให้เครดิตเลยว่าตอบไวด้วยนะครับ ตอบไว ส่งไว เรามาดูของข้างในกันและแพ็คของดีด้วยนะ แพ็คหนามากเลย 2-3 ชั้นเนี่ยนะ โอ้กล่องใหญ่อะเนี่ย น้ำหนักใช้ได้เลย นี่ครับ ขนาดใหญ่กว่าที่คิดเหมือนกันนะ ดูจากรีวิวในเน็ตแล้วนึกว่าจะขนาดเล็กกว่านี้ ตรงกล่องก็จะเป็นพลาสติกใสๆด้านนอก นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์บอกนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัว product เนี่ยมันจะมาเป็นแบบ stick นะครับ มันก็จะดูแบบพกพาง่ายๆ อันนี้เป็น Q4 มันก็จะขนาดใหญ่หน่อย แต่ปกติเนี่ยมันจะมีQ1 Q2 Q3 มันก็จะขนาดเล็กตั้งแต่เล็กมาใหญ่นะครับ ก็ Q1 ก็จะเล็กสุด นะก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายแหละนะครับ Q1 Q2 Q3 Q4 อะไรเงี้ย แต่ว่า เรา มาเจอราคาของร้านเนี้ยราคาดีเลย Q4 เนี่ยนะตัวสุดเลย ตัวอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลย ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัว 7 นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์หัวเปลี่ยน นะครับของไขควงตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะรีบแกะให้ดู เพราะรีบถ่ายไม่ใช่อะไรเดี๋ยว เมมกล้องเมมโทรศัพท์จะเต็ม จะเป็นเทปติดมาเดี๋ยวขออนุญาต โอเค อันนี้ก็จะ กล่องเปล่าๆไม่มีอะไรนะครับ อ๋อตัวกล่องก็ถอดได้แบบนี้ด้วยอ๋อตัวซองหนังที่มันเป็นอุปกรณ์หัวเปลี่ยนของ ไขควงเนี่ยก็จะมาด้านหลังกล่อง แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัว เหมือนฟองน้ำนะครับ เสริมมาด้วย ก็โอเคเลยนะแพ็กเกจ แล้วก็มีคู่มือการใช้งาน ประมาณหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าคนที่ดูรีวิวก็คงขี้เกียจดู <laughs> คู่มือกัน จริงๆจะบอกว่า อุปกรณ์เนี่ยไอตัว SOG Q4 เนี่ยจริงๆมันมีรีวิวหลายที่แล้วแหละนะครับก็อยากดูแบบละเอียดละเอียดเนี่ยก็ดูทางช่องอื่นหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ปอมาให้ดูวัสดุจริงๆกับตอน unbox เฉยๆว่ารูปร่างหน้าตาอะไรเป็นยังไงแล้วก็เผื่อตัดสินใจจะซื้อกันนะครับเดี๋ยวตัวร้านที่ขายเนี่ยเดี๋ยวแปะลิงก์ให้เลยเพราะว่าถูกใจมากเพจนี้ ก็ซองหนังก็จะมาแบบนี้ตัวนี้ก็จะพับๆหน่อยเพราะมันบีบมาด้วยกันก็เอาไว้ใส่ตัว tools นะครับก็จะมีหัวเปลี่ยนตรงนี้ อุปกรณ์ก็ เนี่ยครับ มีอยู่2 4 6 8 10 12 12 หัวเลยนะ ตรงรูจะเป็นเหมือน ตัวที่ใส่อาจจะแกะเนี่ยเอาออกยากนิดนึง อ๋อต้องดันจากข้างหลัง ดันจากข้างหลังออกมาก็จะเป็นแบบหกเหลี่ยมตูดหกเหลี่ยมแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็จะเป็นเอาไว้เปลี่ยนเอาไว้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ ด้านหลังรู้สึกจะเป็นแม่เหล็กนะไม่แน่ใจว่าเอาไว้ติดอะไร ห <coughs> รือว่า ตัวซองมันเป็นแม่เหล็ก เนาะตัวซองมันเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กน่าจะเป็นแม่เหล็กทั้งหมด เลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแค่ตรงฝามันอ๋อเป็นแค่ตรงฝา แม่เหล็กติดแบบนี้ อ้าวหล่นอีก แม่เหล็กไม่ค่อยแรง ก็ติดได้ประมาณนึงครับติดแค่ไม่ให้มัน หล่นกระเด็นกระดอนไปไหน หรือว่าเพื่ออะไรสักอย่างหรือว่าน่าจะเอาไว้ติดกับพวกอุปกรณ์หรืออะไรที่มันเป็นเหล็กนะฮะ อันนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อน เรามาดูตัว พระเอกเราดีกว่า โอ้โหหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ ดูภายนอกก็จะเห็นเลยก็จะมีคลิปหนีบฮะคลิปหนีบแต่ไม่ใช่คลิปซ่อนก็จะมีแบบ ช่องว่าง ระหว่างเวลาเราเหน็บกระเป๋าเหน็บกางเกงมันก็จะมีช่องตรงนี้ไอ้ตรงที่ยื่นโผล่มาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครจะซ่อนหรือจะอะไรเงี้ยก็ไม่สะดวกจริงๆมันก็ ซ่อนกับกางเกงไม่ได้แล้วแหละเพราะมันหนามากนะครับหนากว่ามีดพับปกติด้วยซ้ำนะครับก็เหมาะกับการแบบเหน็บพกกระเป๋าอะไรอย่างนี้ดีกว่า ตัวอุปกรณ์ น่าจะมีการ เคลือบน้ำมันมามือมันเลย เคลือบน้ำมันมาระดับหนึ่งนะครับ ก็ภายนอกจะมีโลโก้ของ SOG อยู่ตรงนี้แล้วก็เขียน Q4 ตัวสีเป็น2สีนะครับเป็นสีเทากับ สีดำนะครับ วัสดุน่าจะเป็น อันนี้ไม่ได้ทำการบ้านมาเลยวัสดุเป็นอะไรไม่แน่ใจแล้วก็จะมีตรงนี้นี่อันนี้เอาไว้สำหรับเปลี่ยนหัวก็ดูอุปกรณ์อื่นก่อนแล้วกันนะครับอุปกรณ์ที่อยู่ด้านนอกเลยก็จะมี มีอยู่4อย่างนะครับ ก็เริ่มอันแรกเลยก็จะเป็นมีด ใบเรียบธรรมดา ขนาด ไม่ยาวมากครับ ขนาดน่าจะประมาณสักนิ้วครึ่งได้มั้งเล็กๆนะครับ ก็มีตัวล็อก หรือเปล่า เดี๋ยวนะต้องลองเก็บพวกนี้ก่อน อ๋อล็อกด้วยนี่ ต้องเก็บอุปกรณ์อื่นก่อนนะไม่งั้นมันไม่ล็อก <laughs> เมื่อกี้นึกว่ามันระบบล็อกมีปัญหาก็คือเวลาปลดล็อกก็กดปุ่มตรงนี้ กดลงไปปุ๊บ ก็จะ พับมีดพับอุปกรณ์ลงมาได้นะครับพอกางขึ้นมามันก็จะล็อก เอาอุปกรณ์ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมโฟกัสไหม เดี๋ยวให้ดูใหม่ อันนี้พอเอาอุปกรณ์ขึ้นมา ปุ๊บ เอามาแต่มีดเก็บลงไป สังเกตตรงนี้นะมันจะเพเยอขึ้นมาใช่ไหมพอมันล็อกปุ๊บมันจะลงไปมันจะล็อกกับตรงร่องตรงนี้ นี่ ล็อกแล้วเรียบร้อยก็โอเคแข็งแรง ใช้ได้เวลาเก็บก็กดพับ ปกติ นะครับ ก็มีมีด มีเป็นตะไบนะครับตะไบสองด้านด้านนี้ก็จะเป็นแบบสาน สลับกันด้านนี้ก็จะทางเดียวนะครับ ส่วนตัว อันนี้เป็น ลักษณะเป็นเหมือน ตัวประแจปากแบนกับ ตัวที่เปิดขวดนะครับ แล้วก็มีที่เปิดกระป๋อง แล้วก็เป็นประแจปากเล็กได้นะครับตัวนี้ อุปกรณ์ก็อุปกรณ์ใช้งานทั่วไปในเมืองอะไรเงี้ยครับก็โอเคอยู่ นะครับแล้วก็จะมี นี่พระเอกมันนี่ให้ดู ลูกเล่น ของ SOG ซีรีส์ Q นะครับก็จะเป็นแบบนี้ดึงออกมาลักษณะนี้แล้วก็ พับออกมา จะเป็นคีม ของ Q4 ตัวเนี้ยมันจะเป็นสปริงในตัว ก็จะใช้งานง่ายไม่ต้องคอยง้างคอยหุบเหมือนหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับก็บางตัวก็จะไม่มีสปริงแต่รุ่นนี้มีสปริงให้โอเคเลยสปริง หนาแน่นมากเลยนะสปริงแบบ มันสู้มือมากเลยมันไม่ได้แบบหลวมๆอ่อนๆนะแต่ว่ามันแบบ มันกดมันต้องใช้แรงในการกด พอสมควรมันไม่ใช่แบบว่า กดลงไปนิ่มๆเหมือนคีมทั่วไปนะครับก็โอเคเลยแล้วคีมก็จะมีหัว ประมาณนี้นะ มีตัดลวดมีหนีบมีเล็กมีใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับข้างในก็ไม่มีอะไรมีแค่คีมอย่างเดียวเวลาเก็บก็ แบบนี้แล้วก็ ดันเข้าไป เก็บละเป็นสติ๊ก ง่ายๆแค่นี้เลย ตัวนี้ จะมีอ๋อนี่ไง อุปกรณ์ที่ต้องใส่กับพวกไขควง เดี๋ยวลองใส่สักตัวหนึ่ง สมมติเป็นตัวนี้ นี่นะครับ ใส่ไปแล้ว ก็เวลา ไขก็บิด อย่างนี้อย่างนี้ เราไม่ต้องหมุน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 แมนนวลแบบไขควงทั่วไปแล้วก็บิดไปตามที่จะเปิด จะไขเข้าไขออกได้เลย แล้วเราก็เปลี่ยนด้านถ้าเราจะหมุนออก เราจะคลายน็อตเนี่ยเราก็ เปลี่ยนแค่นั้นเองแต่ นะครับ เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาจะคลายเข้าไม่จะคลายออกหรือจะหมุนเข้าให้เปลี่ยนซ้ายขวา ก็จะหมุนไปอีกทางหนึ่ง ถ้าเปลี่ยนนี้ก็จะหมุนไปทางนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ถอดไปก่อน ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นะครับ ไม่รู้จะรีวิวอะไร ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวลองถอดออกก่อน ถอดยังไงวะ ก็ออกอย่างนี้ เป็นสองหัวสองหัวแบบนี้มันใส่ได้ไหมเนี่ย อ้อก็ใส่ได้ สองหัวก็ใส่ได้ แต่มันจะหลวมๆหน่อย อ้าวไม่หลวมนี่ก็ใส่ได้เลยนี่ <laughs> โอเค ก็ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขนาดมันเข้ากันไหม แต่ขนาดมันจะยาวกว่า เพราะว่ามีสองหัว แต่ตัวเนี้ยใส่เข้าไปมันก็จะ หัวก็โผล่มา น่าจะเป็นระบบ น่าจะมีตัวเดือยล็อกของมัน มันก็เลยไม่เข้าไปลึกอ๋อนี่ไง จะมีเดือย ตัวนี้จะมีเดือยตรงกลาง แบบหัวเดียวจะมีเดือยตรงกลาง ส่วน มองเห็นไหม ส่วนสองหัวเนี่ยจะมีเดือย ตรงหัวกระท้าย ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้ โอเค นี่ก็เก็บ อุปกรณ์ไว้ก่อน ก็น่าจะ ตัวนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ ปอจะเอาไปพก ติดกระเป๋าไว้เลย นะครับ เพราะว่ามันดูพกพาง่ายมาก มันดูสะดวกมากเลย มันดูแบบ มันประหยัดพื้นที่เลยครับ มันเข้าไปซอก ของ กระเป๋าตรงไหนก็ได้ นะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ น้ำหนักประมาณโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง <laughs> จะเรียกว่าหนักไหมก็เท่ากับโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอจบการรีวิวสั้นๆ unbox เพียงแค่นี้ นะครับ เพราะว่าง่วงนอนแล้ว <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม จะให้ดูข้อ รายละเอียด ของตัวซองมันอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็คือตัวซองมันเนี่ย จะมี ปั๊มลาย เป็นโลโก้นะครับ เขียนว่า SOG แล้วก็เล่นลูกเล่นก็คือเป็นด้ายคาดขวางลงมา แล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้อีก แต่ไม่แน่ใจเป็นโลโก้อะไร เป็นรูปหัวกะโหลก แล้วก็ใส่หมวกเปเล่นะครับ แล้วก็ตรงซองตรงเนี้ยเนี่ยชอบมากเลย ก็คือตรงช่องใส่ตัว tool เนี่ย มันจะ มีร่อง ลองตรงเนี้ยตอนแรกก็งงว่าเอาไปทำอะไรก็คือเวลาเราใส่ ตัว tool ลงไปเนี่ยคือเราต้องหันในตัว โลโก้เนี่ยขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็หันออกข้างนอกเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยไอตัวคลิปหนีบมันเนี่ยมันจะลงเข้าไปตรงร่องของซองหนังพอดีเนี่ยมันก็จะดูแนบ กับตัวซองพอดีเลยไม่ต้องแบบนูนเพเยอะออกมา ก็โอเคก็เป็นถือว่าเป็นการใส่ใจของ การดีไซน์ Product ดีไซน์แพ็กเกจมาโอเคเลยนะครับก็พับเก็บ ประมาณนี้ มันจะอาจจะแน่นๆดูแน่นๆหน่อย เรียบร้อย พกพาสะดวกสวยงาม ดีเลยกระชับมือ <laughs> โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ